ดำสเปเทค
พี่อะไรเขาไม่ดึงเหรอ
อีเสียงบอดมึงก็มาแตะกูดิ
<laughs>
โอ้ย ไปไปสวย เนี่ยเดินเป็นสไปเดอร์แมนเทค
จะเก็บเป็นที่ระทึกไว้นึกถึงเจ เสียง follow มันเบาไงพี่ นี่ผมแทบไม่ได้ยินเลย
ไม่ดำกูถามหน่อยมึงมึงได้ไปดูภาคสุดท้ายยังภาคที่มันออกมาในโรงอ่ะ
อ๋อดูแล้วเหรอนั่นไง
ไม่มันมีปานใหม่ออกมามึงรู้ป่ะเนี่ย
ปานปานแหมวคืออะไรนะ
ปะ ไม่มันมีปานใหม่ออกมา
อ๋อปานใหม่ออกมาปานอะไร
ใช่ปานปานเกย์อ่ะ
ปานแก
มันมีอยู่ในเรื่องอ่ะถ้ามึงได้ไปดูในโรงนะมันต้องไปดูในโรงก็ไม่ถึงจะรู้อ่ะ
ดูในโรงเลยเหรอ
ใช่มันมีปานปานเกย์กูชอบกระบวนท่าไอสี่สุดละ อัดตูดสถานฟ้าไอ้เนี่ย
<laughs>
กูก็ชอบท่าเนี้ยกูก็จะเอามาใช้กับมึงอยู่
เออเก็บไปเลย จากคนเดียว
เนี่ยอันเนี้ย
เบียวมากเออจริงพี่จริงจริง
อันเนี้ย มาแล้วไปถ่ายที่
<laughs>
ปานเกย์กระบวนท่าที่สี่ เกย์สถานฟ้า ไปฉายทิมแม่ง
ใครหยุดเป็นเกย์ <laughs> เอ้าไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วเนี่ยโอ้โหที่แม่งโคตรเป็นจรรยาบรรณอ่ะ
โง่
แฝงรู้แล้ว
เครื่องมีซ้ายบนอีกเก็บ
แต่มันจะพอเล่นได้อยู่
ไอ้นี่อยู่บ้านเล็กวะ
ฮะ
อยู่บ้านเล็กวะ
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่ขวาบน
แต่กูเห็นกูออกซ้ายแล้วนะ
อดัมปั่นเครื่องซ้ายซ้ายบนทิ้งไว้ปะไอ้ซ้ายกลางปะ
กูกูซ้ำอยู่กูซ้ำอยู่ กูซ้ำอยู่กูซ้ำอยู่
โอเคโอเคอย่าไปปั่นล่างกลางรอ
โอ้ยโอ้
เฮ้ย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 
ยเฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
กลับแล้วกลับแล้ว ไว้ปั่นแล้วอดัมไว้ใจไว้
ไว้ใจไว้ใจ
ไม่ใช่เหรอเรียบร้อย
เฮ้ยสวย
นี่ไงโอ้
มองหน้า น้องกูไว้ไอ้ควายไว้ใจตั้งกบอ้าวไอ้เหี้ย
โอ้ย พี่โง่ไอ้เหี้ย เฮ้ย
มัน
นี่โง่
ได้อยู่
โดนกูหลอกไหมมันโดนกูหลอกพี่
หลอกล่อ แม่งเก่งจัด
มึงอย่าไปตกใจแต่ว่ามันโง่เดี๋ยวละ
ไหวไหม
มันโง่
วะ
ไอ้เหี้ยมันมันโดนผมให้ตายใจแล้วไปเมื่อกี้
ตายใจ
เออมันตายเอ้ยเหี้ยกูโดนว่ะมันยืนนิ่งเลย
โอ้ยเหี้ยนี่ทำเหี้ยอะไรน่ะไอ้เหี้ย
ลงไปลงไป
เห็นนะ
เอาละกู เอาละกู
ไปวุบไปวุบ นาย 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 เฮ้ยเกมเงียบกว่าดิน้อง
กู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 อยู่นี่
นาย นาย เดี๋ยวมันออกมาเป็นซุปเปอร์ไซย่าแน่ ไอ้นี่มึงอย่าเจ็บเพิ่มนี้ขอร้องอ่ะ
เออทำอะไรกูทำกู
อยู่กูเฮ้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
เจ็บเจ็บอยู่
นี่ซีเจซีเจ
เกมอยู่เว้ยเกม
ก็หมดเวลาแล้วไม่เหลือตอนนี้
เออไม่เป็นไรหยอดสิบบาท
จริงจริง
นิ่งนิ่งนิ่งเจอกูนิ่งดิ
ไอ้เหี้ยเหี้ยโดนแน่
มันดัง
เดี๋ยวเว้ยช่วยเว้ย
มามามา
ไอ้เหี้ยเราไอ้เหี้ยเรากู
เอ้ยโอ้ยพอติดใจเลยมีงำงำงำด้วย
เกลือกัน
ร้าน
จอกไอ้ควาย
เฮ้ยเอ้ยมึงจะดึงอะไรอะไร
มากูครับกู
ไอ้ตีโดนพี่ตาย
บ้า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 
กูกู
Nice
ตายตายพี่ตา
Nice
กูโดนดิ
ว้า
กูว่ามันเล็งไปแล้วจริง เลือกกันแล้วไม่คนละ
พี่ตาพี่ตาสวยเลยดึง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 ปืนปืนอุ้ยอุ้ย
Nice
พี่ตามาเลยพี่ตามาเลยเร็วเร็วเร็วต้องรอดต้องรอดต้องรอดพี่ตามาพี่ตาลพี่ตาลมึงไปไหน
Nice
มึงจะวนเหี้ย
มาเก็บ
มาเร็วเร็วเร็ว
Nice Nice
โดนเถลิงดากแน่มึง
นี่ไงเอา
เอาโง่
ไม่ได้เก็บไปอีก
ได้เกมยังดึงจังหวะได้อยู่อีกปะ
พอได้เหรอ
โอเคเดี๋ยว
ไม่ได้ละ
เออ
อุ้ย
Double tap
แถบเลย
ที่มาบล็อกรอบนึงได้
อ๋อเฮ้ยสวยสวยเปิดเปิดสูตรเปิดสูตรเปิดสูตร
เปิดเลย
เดี๋ยวมาเปิดสูตร
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จนี้ปุ๊บ
เอาสวยสวยสวยต่อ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 เปิดสูตรเปิดสูตรสวยเปิดสูตร
สวย
เอ้ยเปิดสูตรเอ้ยแม่เอ้ยกดสูตรวะรูนเฮ้ย
ทิ้งทิ้งไปกลาง
แทงแทงแทงไปล่างหาใครวะ
ตากู
ไอ้ดำเหี้ย
เจอสูตรผมไงพี่ตา
มีกลางแบบอีกเหรอ
มีเครื่อง
ไอ้ดำทำเหี้ยอะไรเห็นนะ
Your, your obsession.
Yeah, yeah.
It's fucking empty, bro.
Cracked on my mischief. Oh my god.
Get an eleven song. It's fucking beautiful. I'll just
Right.
You can
Beautiful strike.
On me, on me, on me.
I'm on three, I'm on three. Come reset three, come reset three.
Yeah. Shack's still up, Shack's still up, Strack.
Yeah.
Three, three, three.
Shack's still up.
Dead, I'm dead. Oh, no, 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 no.
Is he leaving?
No, no, no.
Committing.
Tiff, Tiff, come, come, come.
Shackle smash it, you're him.
Nice, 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 nice.
Oh, good. Oh, that's huge. Good shit.
I think Pulse locked up.
I got on
Yeah, yeah, pallet.
Someone clip that, bro.
Yeah, pallet, yeah, pallet. Nice,
Yeah,
Yeah, he makes it, he makes it, he makes it.
nice, nice.
Someone clip that, bro, please.
Fuck you, bitch.
Oh my god.
Stop doing it. My kids, bro. My kids. Stun him, stun him, okay, stun him, okay, stun him.
Take the fucking
Oh.
Oh my. Wait, let, let him.
Strike
Let him listen. Just let him lock in, let him lock in.
Am I dead? Am I dead?
Oh, where am I dying?
Let me make you.
I'm dead, I'm dead, I'm dead. No, I'm not, I'm not, I'm not.
Good shot for shy?
Yeah, yeah.
Yeah, yeah, กูชอบผู้ชายกูชอบผู้ชาย
Good shot for shy?
เดอะหมูของน้องเอ็กซ์
อ๋อ หูกูตบแม่งน้อยยื่นหัวมาดิตาล
เออโต๊ะโบย
มึงจะยื่นไหมกูถาม มึงก็ตอบเฮีย
เต็มบ๊อบอะเต็มบ๊อบ
อ่ะทำไมแม่งติดเบาไอ้เฮียเดี๋ยวนี้ใส่สุดผูกไทยมันติดแอกเลยไอ้เฮีย
ใส่สายจุงให้แมวแล้วติดแอคนะเฮีย
เอ้ยพี่ตาสวัสดีครับ
พี่ตาสวัสดีครับพี่ฮัลโหล
สวัสดีครับ
Yeah, I, I wish you like ten times.
Alright, man, you're down, bro. Oh, fuck. Oh my. No, okay, let's try like I'm walking in, you're not hitting me. You're not doing that again. Oh my.
Yeah, I'm telling you, bro.
จะเอ็กโคทำเฮียอะไรวะ
เออ มึงพูดเสียงปกติ
เออเป็นเฮียอะไรวะ
พูดเสียงปกตินี่แม่ง
พี่เดพี่เดดูกูพี่เดพี่เดดูกูพี่เดกลับมาดูกู
เออเอาอย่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 า
จักรยานกูหายด
อะไรสัตว์มันคนละอันกันกูมีสามอันมีอีกคันหนึ่ง
ำเอาของกูว่า
ไม่รู้ไว้ไหนอะ
ไปไหน
อะไร
ไม่รู้
จักรยานกูหายไอ้เหี้ย
มึงมาดูนี่มึงดูกูดิ
ไม่ใช่อะเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรกัน
โอ้ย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 นี่กูปิวกูดินกา
Let's get the party started. See you at the bar, you was hardly talking. That's when I knew that your heart was scarring. Friends to lovers need a part to starring. Like, wait, babe, let me ask your pardon. This ain't Gucci, this is Prada, darling. If you want something, you can ask me, darling. And you started laughing, cause you think I'm joking. But looking in your eyes, that's the best thing. Brake lights giving you the red skin. You was in a bad mood when we stepped in. Girl, you checked out before we even checked in. On the phone, you gon' vent to your best friend, the one who gave you the lecture. But I ain't gon' sweat you, babe. I'ma let you catch up with your boy, undress you, and let me tell you why I'm a blessed.
It's the way my mind falling away in my heart. I know you feel the same when you're with me. You know I'm all you need. You're where I wanna be. My darling, can't you see? I love
สองสองนี่หว่า
I love you.
ไปแรกเต็มกูดังกว่า
Telling to you, they want me in the mood. Tryna hide my feelings for you. Don't wanna argue, not with you. Tell me why it's so easy now. Hold me close, don't tell me goodnight. Are you down to get me? Tell me when you're ready. I'm ready.
We can get into it, and we can get intimate. The shower when you singing it, better than Beyonce. I like the sound of fiance. You know it's got a little ring to it, and really when I think of it, growing up I didn't ever see marriages. No weddings, no horse, no carriages. I wanna do things different and change the narrative. God knows you're a wild child, beautiful child, I need your help. Looking like you come from the nineties by yourself. My mum's sixty-one, and her favorite line to tell her son is sometimes she wishes she had a girl. I wanna take you back to a time, back to a trip. You had that white wine that I never got to sip, and dinner wasn't ruined cause you never got the pick. I know that everybody told me that I'm sick.
My mind falling away in my heart. I know
ก็อย่างนี้
you feel the same when you're with me. You know I'm all you need.
จะ เดี๋ยวตก
You're where I wanna be. My darling, can't you see? I love me and you. Never let me go. Me and you. I tell you two times. Me and you. Never let me go. Me and you. Tell me me and you. Never let me go. Me and you.
I said lean with it, rock with it. Your finger, I could put a rock in it. Finger, finger, I could put a rock in it. Bank card, they could put a block in it. Said rock with it, bounce with it. The left wrist, I could put my house in it. You wanna bet, babe? I could put my house in it. Paper, paper, I could put my spouse in it. I said shimmy, shimmy, yeah, shimmy, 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 yeah. Five nine brown eyes, and she in it, in it, shimmy, shimmy, yeah, shimmy.
เอออยู่มันมันอยู่ตรงกำแพงได้
Five Nine brown eyes, and I shimmy, shimmy, yeah, shimmy, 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 yeah. Five nine brown eyes, and she in, in, shimmy, shimmy, yeah, shimmy, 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 yeah. Five nine brown eyes.
เมื่อกี้เป็นคน ยิงกู
กูย่างสดไหม
รออยู่จ
โอ้เฮียแล้วนะ
ไอ้เฮียเนเนมิวนิวเน
พี่นอคอสวัสดีครับ เสียงกูเหมือนผีผายเฮีย
ใครวิ่งอยู่ข้างหลังวะ
พูดเบาไม่ต้องทับอะ
มึงโง่
มันจะทำเสียงนะพี่มึงพูดเบามึงไม่ต้องทำเสียงกันดิ
กูไม่เข้าใจพวกมึงจริงๆเลยเอาจริงป่ะ
กูไม่เข้าใจพวกแม่งแม่งนั่งทำเสียงโอ้โหนี่ครับพี่ดอกกอพ่อมึงไอ้เหี้ย มึงแค่พูดเบาไอ้สัตว์ ชมตัวน้อยชมตัวชอย ลาลา
โง่ปะวะ พวกแม่งโง่ปะวะไอ้เหี้ย
ก็มันปูเพลงมา ไปปู
พี่เนยว่ามึงต้องเป็นกัปตันทีมไหมพี่เนยเชื่อกูมึงต้องเป็นผู้นำไว้ตอนนี้ ในเวลาที่ทีมต้องการผู้นำอ่ะ
ฟังนะครับ กฎของการเดินป่า
มายืนไม่มามาเรียงเรียงแถวก่อน ตัดใครเรียนว่าเราดอ
เดี๋ยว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 
ครับผม
มึงเคยเห็นในป่าครับไปเที่ยวเดินป่าเห็นไหมเดี๋ยวกูไปบอก การเดินป่านะครับ
มีคำถาม
พวกคุณต้องฟังผม
กูมีคำถาม
เหนื่อยให้พักเราจะเดินไปพร้อมกัน เราจะไม่รีบ
โอ้ยเฮียนี่ก็แพ้มอะไรสัตว์
เอ้ยกูพวกกูกำลังเตรียมพวกมึง
ฟังหัวหน้าก่อนฟัง
เพราะฉะนั้น
โอเค
โอเคโอเคครับเฮ้ย
ในป่า
ตามระเบียบพักไอ้เฮีย
ถ้าไม่ใช่ผมเรียกพวกคุณ ห้ามขานชื่อกลับ
โอเค
ครับ
ได้เลย
โอเคครับ so yes so
เยี่ยม
yes so
เยี่ยม
เฮ้ยนั่นใคร
เยี่ยม
บอก
แม่โป่ง
ผมบอกพวกคุณว่าอะไร
แม่ม
ผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณอยากพูด
จบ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 ไม่มีละรอบนี้ไม่มีละ
เงียบ โอเค ข้างหน้าเดี๋ยวจะมี มีต้นไม้อยู่หลายต้นนะครับ
ป่ามันมีต้นไม้ ป่ามันทองมันมีต้นไม้
กูกันเลยด้วยไอ้เหี้ยถามว่ามึงไม่มีต้นไม้
กูกำลังอธิบายอยู่ไอ้สัตว์นี่พวกมึงนี่เคยในป่าไหมมีกฎของการเดินป่าพวกมึงเข้าใจปะวะกูไม่เข้าใจมึงจริงเลย
พี่เบสพี่เบสตัวนี้พี่เบสพี่เบสตัวนี้พี่เบสตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนตัวไหนแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยกูไม่เกิดวะ
ได้เลยทาได้เลย
อืมอืมอืม
กูเลียด้วย
อืมเออเออโอ้โหให้ทางกู
กูไม่เกิดนะ
อืมให้ทางกูกู
กูสแปมทุกปุ่มเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
กูข้างหน้าพี่เนข้างหลัง สแวงกิ้งโนสวิงแอนสแวงแซงวิท
ข้างหลังมึงอะมันมีคนมาแจมอ่ะ
ขออนุญาตสแวง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ให้มันเปลี่ยนท่าสิ
จะบ้าไอ้เหี้ย
ไอ้ลำหลัง
เกมอะไรเนี่ย
มัน
ว้าว
ตูนให้มึงอะอุ้ยไม่ค่อยจะมา
พี่เบสพี่เบส
หรอ
เบสตัวนี้พี่เบส
คอมคอมแบบ
อืมอืมอืม
กูตายไอ้เหี้ย
มึงโง่ไป
ไอ้เหี้ยมึงเกมผีหรือเกมแบบสิบแปดบวกเกมโป๊ะเดี๋ยวอะไร
ขออนุญาตลาจากและลาก่อนไอ้ทำแอบเย้สู้ดิจุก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 ไอ้ไม่จริงมึง
จุกอยู่กูจุกอยู่โง่
ไอ้นี่
โง่
อยู่ไปแล้วอยู่ไปแล้ว
เดี๋ยวกูจุกโง่ขาสั้นเนี่ยกูลงมาตีมึงด้วยไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้เหี้ยโง่
เย้เย้กระเด็น
โง่
เย้กระเด็นเย้กระเด็น
โอ้ยใครว่ายูกิเนี่ยโง่เลย
เฮ้ยอย่าอย่าแม่งเปิดโอ้โหเรียบร้อย
อุ้ย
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 เหี้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงโดนกูแบบชนไงกูมันง่ายไปเหมือนกันเมื่อกี้
ง่ายไปง่ายไป
เหยียดแม่เอ้ย
ไว้มึงอีกทีนี่ไง
อ่ะอีกที
อ่ากูให้
อีกทีดิ
กูจะดูกูจะดู
กูบอกแล้วมันง่ายไปกูไม่อยากเล่นนะเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
โอ้ย
อะไรอะอะไรอะ
เนี่ยอะไรมึงดู
เฮ้ย
โอ้
เมื่อไหร่ไอ้พี่กูจะมาแม่ง
อะไรอะ กูบอกอยู่ส่งให้กูมึงส่งให้มันมันไร้ความหมาย
เปิดกู
เนี่ยเก่าเกมไปเด้
เกมไปเต้โอ้
โอ้กองหน้ากูมันเล่น
อะไรอะไรไม่ใช่อะไร
โง่วะ
ไอ้สัตว์ลูกหนึ่งก็มาจากกูอะ
กูหาช่องอย่างโง่เลย
อ๋อสวยโอ้ย
มันมันเป็นแผนกู
ไม่ส่งให้ผ่านมันส่งไม่ได้อะ
เฮ้ยกูหลุด
ไอ้พี่กู
โอ้ มึงเป็นตัวหนักเลยเฮีย
อุ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ดีเมสซี่เข้ามากดดันทันที
ได้ทีได้ที
กลัว
ได้ที
โอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงเลิกโง่ได้ป่ะ
ลูกสองอ่ะมึงมาเร็วๆดิ
นี่กูได้
มาไม่กู
เร็ว
ไม่กู
ต้องได้
โคตรขวายตัวกากินีที่หายไปสิอ่ะ
เอาไม่เอาอ่ะโอ้โหชากิรีเอ้ย
ไอ้สัตว์ดูดิมันทำทุกอย่างเลยเมสซี่มันเอาหมดเลยไอ้เหี้ย
ข่วยเลย
แต่ไม่แต่แต่กูถามว่าอะไรนะที่มึงยิงไม่เข้าเมื่อกี้
ใช่เพราะกูไม่มีตัว
พลาดพลาดนิดหน่อย
โอ้โห
มี perk อะไรวะ
ไอ้นี่โยนสัตว์
ดับ เอ้ยรอรอ standby ไว้เฉยเผื่อได้ช่วย โอ้ยน้ำไม่ล้ม เล่นไหนอ่ะ What the fuck บ่อยมันใหญ่ตอนบ้านเล็งมีเครื่องปะ
ไปซ้ายบน
ปะ
มีมีมี
กลับไม้ก่อนไป
ไปเลย
ไม่เอากูไม่เอากู กูเข้าไม้ได้
เดี๋ยวพี่เราอยู่ซ้ายกลางเนี่ยพี่เราอยู่ซ้ายกลางนะ
โดนตันโดนตัน
เออไม่ต้องไกลกะไว้ดำไป ทิ้งให้ดำแล้วตาม
เยี่ยมก็ติดจัด ไอซ์
ถึงถึงไปเอาต่อไปเอามึงต่อ
ลิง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 
คลิกขวาได้จิ้มแน่ครับคลิกขวาครับนั่นแหละครับระวังเขามุดครับเขามุดจะยักแร้แล้วครับเขามุดไปแล้วครับน้องโอ้โหเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วครับ เอาจิ้มไม่โดนครับโอ้โหครับจิ้มไหมครับเอาไม่จิ้มครับ เอามาจิ้มตอนนี้จะดีหรือเปล่าระวังเขามุดจะยักแร้ครับเขามุดอีกแล้วครับเนี่ยครับโอ้โห เขามุดใส่อีกแล้วครับโอ้โหอาดัม
ออกไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงวนหน่อยมึงก็รู้มึงวนละ
เฮ้ยเปิดตู้ เฮ้ยกูร้อง คุณ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยดำไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
กูไปปั่นแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ ซ้ายบนปั่นซ้ายบนปั่นซ้าย
นี่นะ เออกวางกวางกวางกูจะแม่ซอมบี้ซอมบี้อยู่ซ้ายบน
กูมาปั่นแล้ว
กูเนี่ยอันนี้วะยาก แต่ลากลงมาเนี่ย
ดูนะ
เดี๋ยวแม่กูโดนซอมบี้สองทีแล้ว กูแย่นะ Yes มอน
สายบนหน้าโดเทมระดับ
ใช่ใช่ใช่กูแย่กูแย่ซอมบี้ เนี่ยมันเล่นซอมบี้กับกู
ดูหน่อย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  เฮ้ยไม่หายปะไม่หายไม่หายทันใดทันใด
หายเกม คือแผ่นนี้มึงต้องปล่อยอีกรอบเลยเหมือนเหมือนดู ได้แตก
เล่นสายบนอยู่
กูวิ่งแก่ทั้งเกมนะอาจจะจุดเลย
ไม่กูนั่งจุกสองเล่นสองวีแปดอยู่
โดนโดนถ้ากดไลค์นะ
เอ้ยตรงที่ผมเล่นอยู่อะ
ไม่รู้อยู่อะไรหายไม่รู้
น่าจะกวางแตก
ปัดร่างกลาง ไม้ลืมเลยวะ
อยาก
ที่ร่างกลางไว้
อยากฟังเพลงด้วยเหรอเป็นไงพี่
สามไปต่อนะ
มันไม่ได้ยินเสียงเพลงเหรอ โอ้
หมดละ ดูแต่
คือถ้ามันจุดล่างมันจะล็อก
เฮ้ยมันติดซอมบี้ตัวเอง
แก่แล้ว
โอ้ย